ผมมาที่หนองวัวแดงคาเฟ่สวายจีกบุรีรัมย์อู้ปลานิลแม่งตัวเบ้อเร่อเลย ไซส์โบโบเลยดูดิ น่าจะตัวละ2 โลกว่า ดูดิ อู้แต่ละตัวมีแต่ไซส์ดูตัวนู้นดิ ว้า
ให้เจ๊ขวดหนึ่ง
โคตรใหญ่อะดูดิแต่ละตัว ไซส์แบบโบโบหลังแบบโอ้โหยังกับตอร์ปิโดเลย
เอาไป
แม่ไม่ธรรมดาครับผม ตัวใหญ่ มาก นี่ถ้ากินเบ็ดสงสัยจะเย่อเบ็ดอย่างแรงนะนี่ก็เป็นอีกฝูงหนึ่งดิดูดิหัวหนาๆอย่างเงี้ยตัวนั้นไม่ต่ำกว่า2 โลนะผมว่า เนี่ยอย่างเงี้ยต้อง2 โลนะโอ้ปลานิลตัวใหญ่จริงนี่ดูหัวดิ โอ้ตัวแม่งใหญ่มากนะ ไอตัวที่ผมตกได้นี่อย่างมากก็แค่นี้นี่8 ขีด9 ขีดนี่ตัวนี้ผมว่าแม่งต้องประมาณเกือบ2 โลได้นะ ไซโบ้นี่โอ้โหตัวแม่งยังกับตอร์ปิโด โคตรสุดยอดเลยดูดินี่มันรู้อีกนะว่ามีคนจะมาให้อาหารมันก็เลยว่ายมาหา เนี่ยตีชิงหลิวเข้าไปทีนี่โอ้โหกระชากกัน ไม่ธรรมดาเนี่ยโอ้นี่ตัวนี้ยิ่งใหญ่นี่ ดูดิโอ้แม่งตัวตอร์ปิโดลอยขึ้นมาแล้วปากแม่งดูดิขนาดนี้เลยไม่ธรรมดานะ โอ้เบลเลอร์เลยก็จะมีบ่อปลานะผมไม่แน่ใจว่าตรงนู้นเขาให้อาหารได้หรือเปล่านะ ก็จะเป็นรีสอร์ทเป็นลานกลางเต็นท์แล้วก็มีบ่อให้อาหารปลาเป็นร้านกาแฟ นะครับตรงนี้นะโอ้โคตรได้เลยเมื่อกี้เห็นมีปลาตะเพียนด้วยตัวหนึ่ง ไซส์เท่าปลานิลเลยนะตัวเบลเลอร์เหมือนกันนะเมื่อกี้มันแอบฟับขึ้นมากินนะ แต่แถวๆนี้มีแต่ไซส์แบบตอร์ปิโดทั้งนั้นเลยนะเนี่ยดูดิตัวแม่งหนาๆเลยปลานิลโอ้โหแม่งตัวเริ่มเลย หนองวัวแดงคาเฟ่สองบ่อตอนนั้นจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นแต่ปลานิลนะท่านี้เดี๋ยวมาดูบ่อนี้ บ่อนี้จะเป็นบ่อตะเพียนนะโอ้ปลาตะเพียนนี่เข้าชาร์จเหยื่อไวมาก ดูนะ ใส่อาหารลงไป โอ้โหแม่งวิ่งมาแบบเป็นฝูงดูดิ ตะเพียนนี่สุดยอดเลยอ่ะดูดิ วิ่งชาร์จเหยื่อแบบ ไม่ธรรมดานะเนี่ย โอ้มีตัวโบ้ด้วย ไซโล สุดยอดเลยอ่ะ ดูดิวิ่งมาแบบเป็นตอร์ปิโดเลยอ่ะ โอ้โหแม่งมาจากไหนไม่รู้ดูดิกินโหดมาก กินเดือดจัด โอ้โอ้โอ้ โอ้ว่ายกันเป็นฝูงเลยนู่นตัวใหญ่อยู่นู่น ไซโบมาก นะ ไม่ธรรมดานะเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยครับเป็นสายโหด ปลานิลนี่จะกินแบบ นิ่มๆนะดูตะเพียนดิ โอ้โหเข้าชาร์จเหยื่อ หนักมาก สะใจมาก ปลาตะเพียนโอ้นี่ก็น่าเลี้ยงเหมือนกันนะเนี่ยปลาตะเพียนนะครับ ร้านกาแฟเป็นคาเฟ่นะมีบ่อปลาแต่ไม่ได้ให้ตกนะเป็นรีสอร์ทนะครับนะ ปั๊บติดริมน้ำตอนนี้ก็เลี้ยงปลาตะเพียนบ่อนู้นเลี้ยงปลานิล มีเต็นท์ให้กาง มีห้องน้ำให้เข้ามีที่ล้างจงล้างจาน สายแคมปิ้งก็ลองดูแล้วกันแต่มันจะร้อนหน่อยช่วงนี้เพราะอากาศมันช่วงนี้มันอุ่นขึ้นแล้วนะ น่าจะกางเต็นท์ไม่ไหวแล้วเพราะว่าต้นไม้มันยังไม่โตนะ ส่วนอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับนะก็จะเป็นประมาณนี้ตรงนี้ก็เป็นที่นั่งเล่นชมวิวชมบรรยากาศนั่งกินข้าวครับ บุรีรัมย์แวะมาได้เด้อ วัวแดงคาเฟ่ ปักใน GPS ได้เลยครับผมนะเผื่อบางทีหาที่พัก สไตล์แบบทุ่งนาชิวๆนะฝั่งนู้นก็เป็นทุ่งนาเห็นไหมด้านนอกนะ ข้างในก็เป็นแบบรีสอร์ทเป็นร้านอาหารกาแฟ ประมาณนี้ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ